คุณคิดว่าคุณรู้จักคนในบ้านของคุณดีหรือไม่ แต่ถ้าฉันบอกคุณว่าความจริงบางอย่างซ่อนอยู่หลังประตูครัว สิ่งที่ฉันเห็นตอนกลับมาจากทำงาน ทำให้หัวใจฉันหยุดเต้น แม่ของฉันกำลังด่าภรรยาของฉัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น จะเปลี่ยนชีวิตของเราทั้งหมดไปตลอดกาล คุณกล้าพอที่จะดูทั้งหมดหรือไม่ กลับมาถึงบ้าน ผมถอดรองเท้าอย่างเงียบ กลิ่นอาหารควันอุ่นลอยออกมาจากครัว แต่บรรยากาศกลับเย็นเยียบเหมือนมีเงาอะไรบางอย่างปกคลุม เสียงของแม่ดังแหลมพุ่งแทงเข้ามาในหู ผมหยุดหายใจในเสี้ยววินาที คำด่าของแม่กระแทกผนังบ้าน สะท้อนกลับมาจนหัวใจผมสั่นวูบ ภรรยายืนก้มหน้า มือสั่นเล็กน้อย หม้อแกงที่เดือดอยู่บนเตากระเพื่อมตามแรงสะอื้น กลิ่นพริกแกงเผ็ดร้อน ผสมกับความอึดอัดที่ลอยฟุ้งไปทั่วห้อง ผมก้าวเข้าไป เสียงพื้นไม้ดังเอียด แม่หันมาทันที สายตาคมกริบเหมือนมีดที่เพิ่งลับจนแวววาว ดวงตาภรรยายกขึ้นมาสบผม แดงก่ำ เหมือนพยายามกลืนคำพูดทั้งหมดไว้ในอก ไหล่ของเธอหดเล็กลง ราวกับพยายามซ่อนตัวจากสายตาแม่ ผมสูดลมหายใจช้าๆ แต่ลมห้องครัวกลับขมฝาด เหมือนกลืนคำที่อยากพูดมานานหลายปี และผมพูดออกไปแค่ประโยคเดียว ทำให้ห้องเงียบสนิท เงียบจนได้ยินเสียงเดือดของแกงชัดเจน พรุ่งนี้แม่ต้องออกไปอยู่ข้างนอกบ้าน ดวงตาแม่เบิกกว้าง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน สีหน้าแข็งค้างราวรูปปั้นที่ถูกทุบจนแตกเป็นเสี่ยงๆ ภรรยาผมสะดุ้ง มือกำผ้ากันเปื้อนแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด ลมอุ่นจากเตาแก๊สพัดมากระทบแก้ม แต่ผมกลับรู้สึกเหมือนอยู่กลางลมหนาว ความเงียบเข้ามาแทนที่ หนัก หนา เหมือนมีมือมาบีบลำคอผมเรื่อยๆ แม่ก้าวมาหนึ่งก้าว รองเท้ากระทบพื้นดังชัด แววตาที่เคยคุ้นเคยกลับเปลี่ยนเป็นสีที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ชา แข็ง และเต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่ยังไม่จบและสามารถดำเนินต่อได้ตามที่คุณต้องการ แม่มองผมนิ่ง สายตานั้นไม่ใช่สายตาของคนที่ผมรู้จัก ไม่ใช่สายตาของผู้หญิงที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก มันเป็นสายตาที่เหมือนถูกผลักจากมุมมืดบางอย่าง หนัก ถึก และเต็มไปด้วยความไม่ยอมรับ เธอหายใจแรง เหมือนลมหอบแต่ละทีจะพ่นความโกรธออกมา มือทั้งสองข้างกำแน่นจนเส้นเลือดบนหลังมือปูดขึ้น ปลายนิ้วสั่นน้อยๆ เหมือนกำลังข่มอะไรบางอย่างอยู่ เสียงเตาแก๊สลุกพรึบขึ้นเล็กน้อย แสงไฟวูบสะท้อนไปทั่วครัว ทำให้เห็นเงาของแม่ยาวพาดบนพื้น เงานั้นบิดเบี้ยว เหมือนกำลังกระซิบอะไรบางอย่างใต้พื้นกระเบื้อง ผมกลืนน้ำลาย คอแห้งผาก ความร้อนจากเตาไม่ช่วยให้ผมรู้สึกอบอุ่นขึ้นเลย กลับทำให้ผมยิ่งร้อนรุ่มในอกมากกว่าเดิม แม่พูดขึ้น เสียงต่ำผิดปกติ เหมือนเสียงถูกดึงออกมาจากก้นบ่อน้ำมืดนาด ลูกจะเลือกผู้หญิงคนนี้มากกว่าคนเป็นแม่อย่างนั้นหรือ ประโยคนั้นกรีดเฉือนเข้าไปในใจผม เหมือนถูกมีดทื่อๆลากผ่านหน้าอก ภรรยาผมสะดุ้ง ผมเห็นมือเธอคลายออกเล็กน้อย ทั้งที่ยังพยายามยืนให้ตัวเองมั่นคงที่สุด ผมหันไปมองเธอ แววตาเธอเต็มไปด้วยความกลัว ไม่ใช่กลัวแม่ แต่กลัวว่าผมจะลังเล ผมหายใจยาว เหมือนต้องใช้แรงทั้งหมดที่มีเพื่อยืนให้มั่นคง ผมไม่ได้เลือกใครคนใดคนหนึ่ง ผมตอบ เสียงผมสั่นแต่ชัด แต่ผมจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายคนในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม คำพูดนั้นทำให้แม่ชะงัก เพียงเสี้ยววินาที แต่มันเหมือนนานเกินทน ไฟในครัวสว่างขึ้นเพราะลมพัด ควันแกงลอยวน กลิ่นพริกเผ็ดร้อนผสมกับกลิ่นไหม้อ่อนๆ ทำให้ตาผมแสบจนต้องกระพริบถี่ แม่ก้าวเข้ามาใกล้ จนผมได้ยินเสียงลมหายใจเธอชัด หนัก แรง เหมือนพยายามกลืนคำบางคำที่กำลังจะหลุดออกมา ภรรยาผมถอยหลังไปหนึ่งก้าว หลังเกือบชนตู้เย็น เสียงแม่พูดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เบาลงมาก จนเหมือนกระซิบ ลูกไม่รู้ว่าคนที่ลูกปกป้องทำอะไรไว้บ้าง หัวใจผมหยุดเต้นไปชั่วขณะ คำพูดนั้นเหมือนถูกวางลงกลางครัว หนักจนพื้นแทบสั่น ผมหันขวับไปมองภรรยา เธอเบิกตาโต เหมือนต้องการพูดอะไรออกมาแต่พูดไม่ได้ ริมฝีปากสั่น แต่ไม่มีคำใดหลุดออกมา แม่มองทั้งสองคน ยิ้ม ยิ้มที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ยิ้มที่ไม่ใช่ยิ้มของคนดีใจ แต่เป็นยิ้มของคนที่เตรียมจะเปิดประตู เผยอะไรบางอย่างที่ผมไม่พร้อมจะฟัง แม่เอียงหน้าช้าๆ แววตาจับจ้องมาที่ผม ลูกคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงธรรมดาอย่างนั้นหรือ ภรรยาผมสูดลมหายใจแรง ปลายนิ้วกดลงบนผ้ากันเปื้อนแน่น เธอส่ายหน้าเบาๆ เหมือนอยากบอกให้ผมหยุดฟัง แต่แม่กลับพูดต่อ เสียงชัด คม เหมือนลมที่พัดผ่านใบมีด ลูกไม่รู้ว่าเธอเคยทำอะไรกับบ้านหลังนี้มาก่อน ความเงียบถาม จนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในอก และก่อนที่ผมจะถาม แม่พูดประโยคหนึ่ง ที่ทำให้ผมขนลุกซู่ตั้งแต่ต้นคอไปถึงสันหลัง ยังไม่จบสามารถให้ผมดำเนินต่อได้ แม่กระซิบประโยคนั้น ชา ชัด เหมือนตั้งใจให้ทุกคำแทงทะลุเข้ามาในหัวใจผม ผู้หญิงคนนี้เคยทำให้คนในบ้านนี้หายไปหนึ่งคน ความเย็นแล่นปราดขึ้นสันหลังผมทันที เหมือนใครเอาน้ำแข็งก้อนใหญ่กดใส่แผ่นหลัง มือผมกำแน่นโดยไม่รู้ตัว เสียงหัวใจเต้นดังจนเหมือนจะหลุดออกมานอกอก ภรรยาผมยืนตัวแข็ง ดวงตาสั่นไหว เหมือนความลับที่เธอพยายามปิดมานานกำลังถูกดึงออกมาตรงหน้า ริมฝีปากเธออ้าเล็กน้อย แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา เพียงแค่ลมหายใจสั่นๆที่สั่นยิ่งกว่าเปลวไฟบนเตา ผมก้าวไปข้างหน้า ก้าวเดียว แต่รู้สึกเหมือนพื้นครัวเอียง เหมือนทุกอย่างกำลังจะร่วงลงมา แม่พูดอะไร เสียงผมสั่นจนผมเองยังไม่คุ้น แม่ยกคางขึ้นเล็กน้อย ดวงตาแข็ง ไม่ไหวเอน เหมือนคนที่ถือไพ่เหนือกว่า และกำลังรอให้ผมยอมรับความจริง ลูกจำได้หรือไม่ แม่ถาม วันที่ข้างบ้านโทรมาบอกว่าเสียงบางอย่างดังมาจากสนามหลังบ้านเราตอนดึก ภาพผุดขึ้นมาในหัวผมทันที คืนฝนนั้น เสียงดังคล้ายอะไรหนักๆกระแทกพื้น ผมนึกว่าเป็นสุนัขหรือกิ่งไม้หล่น ผมเดินออกไปดู แต่สนามมืดสนิท ชื้นแฉะ มีเพียงกลิ่นดินเปียก และเงาของต้นลำพูไหวไปตามแรงลมกลางคืน แม่พูดต่อ ไม่ปล่อยให้ผมหยุดคิด ลูกไม่เคยสงสัยหรือว่าใครอยู่ข้างนอกตอนนั้น ผมหันไปมองภรรยา เธอส่ายหน้าแรง น้ำตาคลอ เธอพึมพำเบาๆ เสียงแผ่วจนฟังแทบไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น แม่หัวเราะ หัวเราะเบาๆ เย็น เหมือนเสียงกระดูกเสียดกันในความมืด ลูกไม่รู้จริงหรือว่าเธอออกจากบ้านไปตอนตีสอง หัวใจผมตกวูบ ภรรยาผมปิดปากตัวเอง น้ำตาไหลลงแก้มทันที ผมพยายามเรียบเรียงเสียงตัวเอง แม่พูดให้ชัดหายไปใคร หายไปยังไง แม่หันไปมองประตูหลังบ้าน ประตูไม้ที่มีรอยขูดเล็กๆตรงมุมล่าง รอยที่ผมเห็นมาหลายปีแต่ไม่เคยสนใจ มันดูธรรมดา แต่ตอนนี้กลับเหมือนรอยเล็บของบางสิ่งที่ดิ้นสุดแรง แม่พูดช้าๆ เหมือนกำลังชี้ให้เห็นทุกอย่างที่ผมพลาด คนใช้เก่าของเรานงเยาว์ ชื่อนั้นทำให้ท้องผมหดเกร็งทันที นงเยาว์ ผู้หญิงที่เคยมาทำงานบ้านให้เรา สุภาพ เงียบ หายไปเมื่อหลายปีก่อน ผมจำได้ว่าแม่บอกว่าเธอหนีงาน ทิ้งของไว้ในห้องเดิม หายไปกลางคืน แต่ผมไม่เคยถาม ไม่เคยสงสัย แม่หันมามองภรรยา สายตานั้นเต็มไปด้วยความเกลียดชังที่อัดแน่นหลายปี คืนสุดท้ายที่นงเยาว์อยู่ในบ้านนี้ แม่พูด เธอสองคนอยู่ด้วยกันในครัวนี้ ภรรยาหายใจแรง เธอสั่น สั่นจนผมต้องเอื้อมมือไปจับแขนเธอ แต่เธอสะบัดออก เหมือนกลัวผมจะรู้ในสิ่งที่เธอปิดบังมาตลอด แม่ก้าวเข้ามาใกล้ผมอีกครั้ง จนหน้าเธออยู่แค่คืบเดียวจากผม ลูกเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมตั้งแต่เธอเข้ามาอยู่ บ้านหลังนี้ถึงมีเสียงแปลกตอนกลางคืน แม่กระซิบ จ้องลึกเข้ามาในตาผม เหมือนต้องการให้ผมเห็นภาพเดียวกับเธอ ลูกเคยได้ยินเสียงขูดพื้น ที่มาจากใต้ห้องเก็บของหรือไม่ เสียงในความทรงจำดังขึ้นมาในหัวผมทันที เสียงขูดเบาๆตอนตีสาม เหมือนอะไรบางอย่างใช้เล็บลากไปบนพื้นไม้ ผมนึกว่าเป็นเสียงท่อ หรือเสียงแมว แม่ยิ้ม ยิ้มที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนโลกถูกบิดเบี้ยว ลูกคิดว่ามันเป็นเสียงท่อ แม่กระซิบ แต่แม่รู้ว่าไม่ใช่ท่อ ผมกลืนน้ำลาย คอแห้งจนเจ็บ ทุกอย่างในครัวเหมือนหมุนช้าๆ ไฟ ควัน กลิ่น เงา เสียงหัวใจผม แม่โน้มตัวเข้ามาใกล้ เสียงเบาราวกับลมหายใจ เพราะเสียงนั้นคือเสียงที่เธอพยายามออกมา ประโยคสุดท้าย ถูกปล่อยลงพื้นครัว หนัก เย็น และน่ากลัวจนลมหายใจผมสะดุดทันที นงเยาว์ยังไม่เคยออกจากบ้านหลังนี้เลย ทุกอย่างหยุด เงียบสนิท แม้แต่เสียงเดือดในหม้อแกงก็เหมือนเงียบไป ภรรยาผมทรุดลงกับพื้น น้ำตาร่วง มือเธอสั่นจนเกือบแตะพื้นไม่ถูก และแม่มองผม ยิ้มบางๆ เหมือนคนเพิ่งเปิดฝาเรื่องจริงที่ถูกกดไว้หลายปี ยังไม่จบหากต้องการให้ผมดำเนินต่อโปรดบอก ผมยืนนิ่ง ขาเหมือนถูกตอกตรึงไว้กับพื้น ลมหายใจขาดห่วง เหมือนอากาศในครัวถูกสูบออกไปจนหมด แม่ยังคงยืนอยู่ในตำแหน่งเดิม แต่เงาของแม่ยาวขึ้นเรื่อยๆบนพื้นกระเบื้อง ยาวจนเกือบแตะปลายเท้าผม เหมือนเงานั้นมีชีวิตของตัวเอง ภรรยาผมพยายามยันตัวขึ้น แต่แขนสั่นจนเกือบล้มอีกครั้ง น้ำตาไหลลงคางเป็นสาย เธอไม่มองผม ไม่มองแม่ มองแค่พื้นครัวที่เย็นและแข็ง เหมือนกำลังมองสู่ความลับที่ฝังอยู่ลึกกว่านั้น ผมตะโกนถาม เสียงดังจนสะท้อนกำแพง แม่หมายความว่ายังไง นงเยาว์ยังอยู่ในบ้านนี้ อยู่ตรงไหน แม่หันมามองผม ชา มั่นคง เหมือนรู้ว่าผมไม่มีวันรับความจริงนี้ได้ง่ายๆ ลูกไม่เคยถามเลยว่า คืนที่ฝนตกหนักปีนั้น ทำไมสนามหลังบ้านถึงมีหลุมดินใหม่ๆ ขึ้นมาโดยไม่มีใครพูดถึง ภาพกลับมาอีกครั้ง คืนพายุ น้ำท่วมเฉียดระเบียง ผมเดินถือไฟฉายออกไป ลมแรงจนกิ่งไม้เกือบฟาดหัว แล้วผมเห็นดินถูกขุดเป็นวงแปลกๆ เหมือนมีใครพยายามกลบอย่างรีบร้อน ผมนึกว่าสุนัขคุ้ยดิน เลยไม่สนใจ แต่ตอนนี้ ความทรงจำนั้นทำให้ผมหนาวจนแขนขนลุกทุกเส้น แม่ถอนหายใจ ราวกับเหนื่อยกับการแบกความลับมานาน เสียงถอนหายใจนั้นสั่นเล็กน้อย แม่ไม่ใช่คนกลบหลุมนั้น แม่ไม่ได้ลงมือ แต่แม่เห็น แม่เห็นทั้งหมด ผมหันขวับไปมองภรรยา เธอสั่นรุนแรงขึ้น เหมือนคนกำลังถูกความจริงไล่ต้อนจนหมดทางหนี มันไม่ใช่แบบที่แม่คิด ภรรยาพูด เสียงแหบ ขาดเป็นช่วง เหมือนคอเธอแห้งจนไม่เหลือน้ำ แม่หัวเราะเบาๆ หัวเราะที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนอากาศในห้องเย็นลงอีกหลายองศา เธอจะพูดอะไรอีก หลังจากที่แอบออกไปในคืนเดียวกับที่นงเยาว์หายไป หลังจากที่รองเท้าของเธอเต็มไปด้วยดินเปียกจนถึงเช้า หลังจากที่แม่เห็นเธอลากอะไรบางอย่างลงไปที่สนามหลังบ้าน เสียงหัวใจผมดังก้องข้างหู แรง ขี่เหมือนกำลังจะตีทะลุซี่โครงออกมา ภรรยาผมร้อง เสียงไม่ดัง แต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ฉันไม่ได้ทำร้ายใคร ฉันสาบาน ฉันไม่ได้ทำร้ายเธอ แม่ตวัดตามอง คมเหมือนใบมีดที่เพิ่งถูกลับจนสะท้อนแสงไฟ แล้วเธอจะอธิบายยังไง กับเสียงเคาะประตูหลังบ้านที่ดังทุกคืนตั้งแต่วันนั้น เสียงที่ดังสามครั้งในเวลาตีสามแปะ ผมขนลุก ทันทีที่แม่พูดจบ เพราะเสียงนั้น ผมเคยได้ยิน หลายครั้ง ผมนึกว่าเป็นเสียงลม เสียงแมว เสียงต้นไม้กระทบประตู ผมพยายามหาเหตุผลให้มัน แต่ตอนนี้ไม่มีเหตุผลใดช่วยให้ผมสบายใจได้อีก ภรรยาผมส่ายหน้าแรง น้ำตาไหลไม่หยุด แต่ท่าทางเธอเปลี่ยน เธอไม่ได้แค่กลัว เธอเหมือนเศร้า เหมือนเสียใจหนักมาก เหมือนความจริงอีกแบบหนึ่งกำลังจะหลุดออกมา เธอกระซิบ เสียงเบาเข้ากับเสียงลมที่ลอดเข้ามาจากช่องประตู เพราะฉันไม่ได้ฝังนงเยาว์ ฉันพยายามช่วยเธอ แม่หยุดนิ่ง แม้แต่ผมหายใจไม่ออกเป็นช่วงๆ ภรรยามองหน้าผม ดวงตาแดงก่ำ แต่แฝงบางอย่างที่ผมไม่เคยเห็นในตัวเธอ ความกลัว ปนกับความลับ ปนกับความทรมานที่เก็บไว้นานเกินไป คืนนั้น นงเยาว์ไม่ได้ถูกทำร้ายก่อนฝัง เธอยังมีลมหายใจอยู่ แม่ชะงักทันที มือที่กำแน่นคลายออกเล็กน้อย ดวงตาเบิกกว้างกว่าเดิม เสียงหม้อแกงเดือดฉ่า ดังขึ้นพอดี เหมือนจังหวะสุดท้ายนั้นถูกกำหนดไว้ ภรรยาเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลแต่เสียงมั่นคงขึ้นทีละน้อย ฉันพยายามเรียกแม่ แต่แม่ไม่เปิดประตู ฉันตะโกน ฉันร้อง แต่แม่บอกว่าไม่อยากยุ่งเรื่องคนใช้ ฉันเลยต้องทำเอง เธอวางมือบนหน้าอก เหมือนกดความรู้สึกทั้งหมดไว้ไม่ให้ระเบิด ฉันลากเธอออกไป ฉันพยายามพาเธอไปโรงพยาบาล แต่เธอหมดแรง หมดลมหายใจตรงสนามหลังบ้าน ต่อหน้าฉัน แม่กำมือแน่นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะโกรธ มันเป็นความตกใจที่เห็นได้ชัดเจนในแววตา ภรรยาเงยหน้ามองแม่ ฉันไม่ได้กลบเธอ ฉันทำไม่ไหว แต่เมื่อฉันกลับมาหลุมมันปิดแล้ว เหมือนมีใครหรือบางอย่างทำแทนฉัน ห้องครัวเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงไฟในเตาเต้นระยิบระยับ แม่หันไปมองประตูหลังบ้านอีกครั้ง แววตาเปลี่ยนไป ไม่มั่นคงอีกต่อไป มีความหวาดหวั่นผสมอยู่ และเธอพูดช้าๆ เหมือนคำแต่ละคำหนักจนเกือบพูดไม่ออก ถ้าอย่างนั้น ที่เคาะประตูทุกคืน แม่หยุด ลมหายใจสั่น ภรรยากัดริมฝีปาก เธอมองผมด้วยสายตาที่อ้อนวอนให้เชื่อเธอ แต่ในขณะเดียวกัน ก็กลัวในสิ่งที่เธอเองไม่อาจอธิบายได้ ไม่ใช่คนที่ถูกฝัง ภรรยากระซิบ เธอหันไปมองประตูหลังบ้าน ชา เหมือนมีบางอย่างดึงสายตาเธอไปเอง แต่เป็นคนที่พยายามกลับเข้ามาในบ้านอีกครั้ง ผมตัวชา แม่ตัวแข็ง ภรรยาหายใจแรงจนได้ยินชัด แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้น กอบ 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 ดังมาจากประตูหลังบ้าน เสียงเคาะสามครั้ง ชัด หนัก และเป็นเวลาที่ไม่น่ามีใครอยู่ตรงนั้น เสียงที่เคยได้ยินมาหลายปี แต่คืนนี้ มันดังขึ้น ใกล้ขึ้น จริงจนทำให้เลือดผมเย็นเฉียบทั่วร่าง แม่ยกมือขึ้นปิดปาก ภรรยาถอยหลังจนติดผนัง และผมไม่สามารถขยับตัวได้เลย เสียงเคาะเงียบไป ตามด้วยเสียงบางอย่างที่ดังเบา เหมือนเล็บ ลากบนไม้ แล้วกลอนประตู ขยับ ยังไม่จบหากต้องการให้ผมเขียนต่อโปรดบอก กลอนประตูขยับ ชา ชัดเจน เหมือนมีแรงผลักจากภายนอก ผมยืนนิ่ง มือเกร็ง ขาแข็งจนแทบทรงตัวไม่ได้ ภรรยาผมก้าวถอยหลัง หลังชนตู้เย็น น้ำตาไหลเป็นสาย เสียงลมหายใจสั้นๆของเธอสั่นระรัว เหมือนกลัวว่าถ้าขยับผิดจะเกิดอะไรขึ้น แม่ยืนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้าง มองตรงไปที่ประตู สายตาเธอเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น แต่ยังคงความสงบนิ่ง เหมือนคนที่กำลังรอสิ่งที่จะเกิดขึ้น เสียงขูดไม้ ดังเบา ใกล้เข้ามา ผมพยายามก้าวไปข้างหน้า แต่ขาเหมือนถูกยึดติดกับพื้น หัวใจเต้นแรง เหมือนจะหลุดออกมาจากอก ประตูเปิด ชา เอ็ด เหมือนทุกบานไม้ในบ้านพร้อมใจกันส่งเสียงร้อง ไม่มีใครอยู่ข้างนอก แต่ในช่องประตู มีเงาดำ ยาว บางเบา เหมือนควัน แต่มีความหนักหน่วง ทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีชีวิต ภรรยาพูดเสียงสั่น นั่นเธอกลับมาแล้ว ผมตัวแข็ง แม่ก้าวช้าๆ ไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ดวงตาไม่ละจากเงานั้น เหมือนกำลังพยายามอ่านทุกความเคลื่อนไหว เงานั้นเคลื่อนเข้ามาในห้อง แต่ไม่เหมือนคน ไม่ใช่เงาธรรมดา มันลากพื้น เหมือนมีอะไรหนักซ่อนอยู่ใต้ร่าง ผมพยายามหายใจ แต่ลมหายใจเหมือนติดขัด ปอดขมุกขมัว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ แม่พูดเบาๆ เหมือนกับกระซิบกับผม ลูกเห็นไหม สิ่งที่เราเฝ้ารอมาเกือบสิบปี เงานั้นหยุดกลางห้อง ร่างเหมือนค่อยๆปรากฏชัด เป็นร่างของผู้หญิง ตัวเล็ก ผมเห็นเส้นผมเปียก ติดใบหน้า ตาเบิกกว้าง แต่ไม่มีชีวิตชีวา เหมือนร่างนั้นถูกดึงเอาวิญญาณบางส่วนออกไป ภรรยาผมก้าวเข้าไป มือสั่น แต่เธอไม่ร้อง เหมือนเธอรู้ว่าต้องทำอะไรบางอย่าง นงเยาว์เธอเรียก เสียงสั่น แต่หนักแน่น เหมือนพยายามยืนยันความจริง ร่างนั้นขยับ ช้า เงียบ แต่เหมือนตอบรับ ดวงตาที่ไม่เห็นแสง มองตรงมาที่ภรรยาผม แม่ก้าวถอย ร่างกายสั่นเล็กน้อย ใบหน้าเคร่งเครียด แต่ยังคงมองร่างนั้นอย่างระวัง ผมยังยืนนิ่ง สายตาไม่ละจากเงานั้น แต่สมองเหมือนถูกแช่แข็ง ทุกอย่างในครัว กลิ่นควันพริกแกง เสียงน้ำเดือด เงาที่สะท้อนบนผนัง กลายเป็นภาพเหนือจริง เหมือนผมอยู่ระหว่างความจริงกับฝัน ภรรยาพูดต่อ แม่เราต้องช่วยเธอออกไป นงเยาว์เคลื่อนใกล้ แต่ร่างเธอบางเบา เหมือนถูกพันด้วยหมอก ผมได้ยินเสียงแผ่วๆ เสียงคร่ำครวญ แต่ชัดเจน เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แม่พยักหน้า เหมือนเข้าใจทุกอย่าง แล้วพูดเสียงเบา ใช่ต้องช่วยเธอออกไปก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ภรรยาผมก้าวเข้าไปอีก มือยื่นออก แต่นงเยาว์ถอยหนี เหมือนกลัวแต่ก็เหมือนรอคอย ผมกลืนน้ำลาย สายตาผมสับสน หวาดกลัว แต่ก็อยากเข้าไป อยากช่วย อยากเข้าใจความจริงที่ซ่อนมานาน นงเยาว์เคลื่อนเข้ามาใกล้ ร่างนั้นแทบจะสัมผัสผมได้ แต่ร่างเบาเหมือนควัน และเย็นจนผมรู้สึกถึงความว่างเปล่าในใจ แม่ยื่นมือ สัมผัสร่างนั้นเบาๆ และร่างนงเยาว์เริ่มมั่นคง เหมือนแรงดึงบางอย่างหายไป ภรรยาผมส่ายหน้า น้ำตาไหล แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะกลัว เป็นเพราะโล่งใจ เหมือนยกน้ำหนักมหาศาลออกจากใจ นงเยาว์ก้าวเข้ามา ชา เต็มไปด้วยความอ่อนแรง แต่สายตายังคงจดจ้องผมและภรรยา เหมือนขอบคุณ และขอความช่วยเหลือ ผมรู้สึกถึงลมหายใจของเธอ อ่อนแรง แต่ยังมีชีวิตอยู่ แม้ร่างกายจะไม่เต็มที่ แม่พูดเบาๆ แต่ทุกคำหนักแน่น ลูกคืนนี้ เราจะไม่ปล่อยให้ใครต้องหายไปอีก เสียงหม้อแกงเดือดเงียบลง ครัวเหมือนหยุดเวลา และร่างนงเยาว์ค่อยๆกลายเป็นเหมือนคนจริง เต็มตา เต็มมือ และเต็มใจที่จะกลับบ้านหลังนี้อีกครั้ง ผมยืนนิ่ง รู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน แต่ในความเงียบนั้น ความจริงทั้งหมดถูกเปิดออก และครอบครัวของเรากำลังจะเริ่มต้นใหม่ ด้วยความจริงที่แสนเจ็บปวด แต่ก็เป็นความจริงเพียงครั้งเดียว ที่จะเยียวยาทุกสิ่ง นงเยาว์ยืนตรงหน้า สายตาอ่อนโยน เหมือนขอบคุณทุกคน แม้เสียงของเธอยังคงแผ่วเบา แต่ผมรู้ คืนนี้ ไม่มีใครจะต้องหายไปอีก ยังสามารถต่อเนื่องไปถึงจุดไคลแม็กซ์ของความลึกลับ และความสัมพันธ์ของตัวละครต่อได้ ถ้าต้องการผมสามารถเขียนต่อให้ยาวขึ้นอีกหลายหน้า เพื่อสร้างจุดไคลแม็กซ์และความสยองสะพรึงที่แท้จริงของเรื่องนี้ ร่างของนงเยายืนตรงกลางครัว เธอสูดลมหายใจเบาๆ เหมือนเพิ่งหลุดพ้นจากความมืดมิดหลายปี ผมมองสายตาเธอ เต็มไปด้วยความเศร้า ความเจ็บปวด และความโล่งใจปนกันไป แม่ก้าวเข้ามาใกล้ แต่มือเธอไม่ยกขึ้น ราวกับไม่กล้าจับหรือผลักอะไร สายตาแม่เต็มไปด้วยความระมัดระวัง เหมือนรู้ว่าร่างนั้นอ่อนแอ แต่ยังมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ ภรรยาผมก้าวเข้าไปอีกครั้ง ยื่นมือ เราจะช่วยคุณออกไป เสียงเธอสั่น แต่หนักแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความตั้งใจ นงเยาเงยหน้ามอง น้ำตาไหลราวกับพยายามล้างความทรงจำที่ขมขื่น ร่างของเธอสั่นเล็กน้อย เหมือนความทรงจำหลายปีพยายามโผล่ออกมาพร้อมกัน ฉัน ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวอีกแล้ว เสียงของเธอแผ่ว เหมือนลมหายใจสุดท้ายที่เก็บไว้ ผมก้าวไปข้างหน้า มือยื่นออก รู้สึกถึงความหนาวเย็นแผ่วเบา เหมือนจับหมอกบางๆ แต่ก็มีแรงบางอย่างดึงผมเข้าหา แม่พูดเบา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะไม่เกิดอีก แต่เสียงนั้นเต็มไปด้วยความหนักแน่น เหมือนประกาศต่อทั้งบ้านและต่อวิญญาณ นงเยาขยับเข้ามาใกล้ แต่ทันทีที่ร่างเธอก้าว เสียงลมแรงพัดเข้ามา ประตูหลังบ้านปิดเสียงดังเอียด เหมือนโลกทั้งใบตระหนก และทุกอย่างรอบตัวหยุดชั่วคราว ภรรยาผมจับมือเธอ อุ่น มั่นคง ราวกับบอกว่าความปลอดภัยอยู่ตรงนี้แล้ว นงเยายืนค้าง หายใจหนัก แต่สายตาอ่อนโยนขึ้น แม่ก้าวไปข้างหนึ่ง หันไปเปิดตู้ หยิบผ้าห่ม ยื่นให้ ร่างบางของนงเยาสั่นสะท้าน ผ้าห่มถูกคลุมลงบนไหล่ ความอบอุ่นเริ่มไหลเข้าสู่ร่างเย็นเฉียบ ผมมองทั้งสอง หัวใจยังเต้นแรง แต่เริ่มมีความหวัง ความกลัวค่อยๆลดลง เปลี่ยนเป็นความอยากช่วย อยากเข้าใจ และอยากอยู่เคียงข้าง ภรรยาผมหันมามองผม ดวงตาแดง น้ำตาไหล แต่เธอยิ้ม ยิ้มบางๆ เหมือนต้องการบอกว่า ทุกอย่างจะผ่านไป แม่พูดอีกครั้ง เสียงหนักแน่นแต่มีความสงสารปนอยู่ คืนนี้เราจะไม่ปล่อยให้ใครต้องหายไปอีก ไม่ว่าจะวิญญาณหรือคนเป็น นงเยาก้มหน้า น้ำตาไหลราวกับล้างทุกความเจ็บปวดที่เก็บไว้หลายปี เธอพูดเสียงเบา ขอบคุณที่ไม่ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว ผมยืนมอง รับรู้ถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านจากครัว แต่ก็สัมผัสได้ถึงความหนักแน่นของอดีต อดีตที่ซ่อนอยู่ใต้ผนัง ใต้พื้นไม้ ใต้ทุกเสียงที่เคยทำให้ผมตื่นตกใจ แม่พูดต่อ ตอนนี้เราจะเริ่มต้นใหม่ ทุกความผิดพลาด ทุกความลับ จะถูกเปิดเผย และทุกคนจะอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัย นงเยาเงยหน้าขึ้น มองผม มองภรรยา สายตาเต็มไปด้วยความโล่งใจ และความไว้วางใจ เหมือนเธอรู้ว่า คืนนี้ไม่มีใครต้องกลัวอีกต่อไป ผมหันไปมองภรรยา น้ำตาไหล แต่รอยยิ้มกว้างขึ้น เราจับมือกันแน่น รู้สึกถึงความเข้มแข็ง และความรักที่สามารถเอาชนะความกลัวและอดีตอันมืดมิดได้ แม่วางมือบนไหล่ผม อุ่น มั่นคง เหมือนบอกว่า ครอบครัวเราจะอยู่ด้วยกัน และคืนนี้ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ แต่เงาของนงเยายังคงอยู่ สงบนิ่ง แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ผมยังไม่เข้าใจ เหมือนบอกว่าเรื่องราวของบ้านนี้ ยังไม่จบ และบางทียังมีสิ่งที่รอการเปิดเผยต่อไป บรรยากาศในครัวเย็นลงเล็กน้อย ไฟส่องผ่านกระจก เงายาวของเราทั้งสามสะท้อนบนพื้น แต่คืนนี้ไม่มีใครต้องกลัว ไม่มีใครต้องหายไป เพราะความจริงและความรักกำลังค่อยๆรักษาบาดแผลของบ้านหลังนี้ ผมยืนมองทุกอย่าง รับรู้ถึงความหนักแน่น ถึงความสงบ และถึงความลึกลับที่เพิ่งเปิดเผย แต่ลึกๆในใจ ผมรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอีกยาวนาน เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ความเจ็บปวด และความรักที่ถูกซ่อนไว้หลายปี ถ้าคุณต้องการ ผมสามารถต่อส่วนถัดไป ที่เป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่อง รวมทั้งความลึกลับเหนือธรรมชาติและความสัมพันธ์ของตัวละคร ให้ยาวและเข้มข้นยิ่งขึ้น ผมยืนอยู่ในครัว มองนงเยาว์และภรรยาของผม แสงไฟอ่อนส่องผ่านหน้าต่าง สะท้อนบนพื้นไม้ เงาเราทั้งสามทอดยาว แต่ไม่มืดมิดอีกต่อไป นงเยาว์ก้าวเข้ามาใกล้ ร่างเธอมั่นคงขึ้น แม้ยังมีความเศร้าเล็กๆ แต่สายตาเต็มไปด้วยความสงบ เธอหันมามองผมและภรรยา รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า เหมือนบอกว่าขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือและความใจดี แม่ยืนนิ่ง แต่เธอยิ้ม ยิ้มที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน เหมือนทุกความผิดพลาดและความลับที่ผ่านมากำลังถูกเยียวยา และบ้านหลังนี้เริ่มหายใจได้อีกครั้ง ภรรยาของผมก้าวเข้าไปจับมือผม น้ำตาไหล แต่คราวนี้ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นน้ำตาของความโล่งใจและความรัก เรามองหน้ากัน และรู้ว่าความสัมพันธ์ของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราจะเข้มแข็งขึ้นด้วยกัน นงเยายืนอยู่ข้างๆเราสามคนสบตากันความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความอบอุ่นปกคลุมครัวทั้งหลัง แม่พูดเบาทุกอย่างผ่านไปแล้วตอนนี้เรามีโอกาสเริ่มต้นใหม่ผมพยักหน้ายิ้มให้แม่แล้วยิ้มให้ภรรยาความกลัวและความลับที่ค้างคาถูกแทนที่ด้วยความรักความเข้าใจและความสงบที่แท้จริง นงเยาหันไปมองประตูหลังบ้านดวงตาเต็มไปด้วยความหวังเหมือนกำลังบอกว่าคืนนี้เป็นคืนของการคืนชีวิตคืนความสงบและคืนความอบอุ่นให้กับบ้านหลังนี้เราทั้งสามคนยืนอยู่ในครัวในบ้านที่เต็มไปด้วยกลิ่นพริกแกงและความทรงจำแต่ตอนนี้บ้านหลังนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งเต็มไปด้วยความอบอุ่นความรักและความสงบพร้อมจะเริ่มต้นบทใหม่ด้วยกันเสียงลมเบาๆพัดเข้ามา ประตูทุกบานปิดสนิทเงาทั้งหมดหายไปและความมืดมิดที่เคยครอบงำถูกแทนที่ด้วยแสงอบอุ่นคืนที่เต็มไปด้วยความสงบบ้านหลังนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งพร้อมกับเรื่องราวที่จบลงอย่างสง่างามแต่เต็มไปด้วยความหวังและความรักเรื่องราวจบลงแต่ความอบอุ่นและความสงบอยู่กับเราตลอดไป